สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องประสบการณ์ใกล้ตายหรือ NDE ที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่ครับ ที่เดิมทีเนี่ยไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า ไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายอะไรทำนองนั้นเลย แต่กลับเจอประสบการณ์แปลก ๆ ตอนที่เอ่อหมดสติไป
ค่ะ เรื่องนี้มาจากคลิปใน YouTube ช่องชามานโอ๊กส์ชื่อประมาณว่าคนไม่เชื่อพระเจ้าตายไปเห็นอนาคต บอกว่าเราต้องเปลี่ยนอย่างหนึ่ง อะไรแบบนี้ค่ะ
อืมหืมน่าสนใจครับ งั้นเรามาลองดูกันว่า เรื่องราวของเธอเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ คือเรื่องนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เธอเริ่มป่วยแล้วก็ความรู้สึกตอนที่เหมือนกำลังจะเข้าสู่ความมืดมิดนะคะ
ครับ
ไปจนถึงตอนเห็นแสงสว่าง แล้วก็สิ่งที่เรียนรู้หลังจากนั้น
งั้นเริ่มตรงที่เธอป่วยกระทันหันเลยนะครับ รู้สึกว่ากำลังจะไปแล้ว แล้วก็ยอมรับความมืดที่เข้ามา
ใช่ค่ะ แต่แทนที่มันจะน่ากลัวนะคะ เธอกลับบอกว่า เออ มันรู้สึกสบาย ปลอดภัยมากๆ เหมือนแบบลอยๆ อยู่ในความมืดที่สงบมากๆเลย
แปลกดีนะครับ ปกติคนจะนึกว่าน่ากลัว
ค่ะ แล้วหลังจากนั้น เธอก็เห็นแสงสว่างเป็นจุดเล็กๆก่อน แล้วก็เหมือนถูกดูดเข้าไปในอุโมงค์แสง
อ๋อ เข้าอุโมงค์แสง เหมือนที่เคยได้ยินในหลาย ๆ เคสเลยนะครับ
ค่ะ แล้วพอพุ่งเข้าสู่แสงสว่างจ้าปุ๊บ อันนี้น่าสนใจ เธอบอกว่าเป็นแสงสีขาวอมฟ้า มีประกายสีเงินระยิบระยับไปหมด
โห บรรยายซะเห็นภาพเลย
แล้วก็เจอผู้คนเยอะแยะเลยค่ะ ตอนแรกก็ตกใจนะคะ แต่พอตั้งสติได้ก็จำได้ว่ามีญาติที่เสียไปแล้วอยู่ด้วย
อ้าว เจอญาติด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อย่างคุณญาติทวด ซึ่งเอ่อคนนี้แหละค่ะ ที่เดินมาบอกเธอตรงๆเลยว่า เธอตายแล้วนะ
โอ้โห ประโยคนี้คงช็อกน่าดูเลยสิครับสำหรับคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องนี้มาก่อน
ใช่เลยค่ะ มันขัดกับความเชื่อเดิมแบบสุดๆไปเลย
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ ความรู้สึกเป็นยังไงต่อ
ความรู้สึกที่ตามมาคือแบบว่า ความรักการยอมรับแบบไม่มีเงื่อนไข มันถาโถมเข้ามา คือเธอใช้คำว่ามันท่วมท้นมาก เกินกว่าจะจินตนาการได้
อืม ฟังดูเป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้งมาก
ค่ะ แล้วก็มีการทบทวนชีวิตหรือ life review เกิดขึ้นเร็วมาก
อ๋อ การทบทวนชีวิต อันนี้หลายคนก็เล่าคล้าย ๆ กันนะครับ
แต่มันไม่ใช่แค่การดูภาพนะคะ คือเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง ๆ เลย สัมผัสได้หมดเลย
สัมผัสได้หมายถึงยังไงครับ
คือรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นด้วยค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของเรา หรือแม้กระทั่งแค่ความคิดของเรานะคะ
แค่ความคิดก็ส่งผลด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าทึ่งมากคือเธอได้เรียนรู้ว่าแค่คำพูดคำพูดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เรามีต่อคนอื่นเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อความรู้สึก หรือการรับรู้ตัวตนของเขาได้จริง ๆ นะคะ ทั้งแง่บวกแง่ลบเลย
โห เรื่องนี้ลึกซึ้งมากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วมันก็เชื่อมไปถึงเรื่องเอ่อที่เรียกว่าข้อตกลงของจิตวิญญาณหรือ soul contracts นะคะ
Soul contracts.
ค่ะ เหมือนเป็นแผนหรือเป้าหมายที่ เอ่อวิญญาณเราอาจจะวางไว้ก่อนมาเกิด แล้วเธอก็ได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้รวมถึงเรื่องพลังงานในร่างกายมนุษย์แบบรวดเร็วมาก เหมือนข้อมูลมันเข้ามาในหัวเองเลยค่ะ
ฟังดูเหมือนได้รับข้อมูลชุดใหญ่เลยนะครับ แล้วมีไปที่ไหนอีกไหมครับ
มีค่ะ เธอยังเล่าถึงการไปเยือนสถานที่เชิงสัญลักษณ์ด้วย อย่างเอ่อหอบันทึกหรือ Hall of Records ที่บางคนอาจจะเรียกว่า Akashic Records
อ๋อ ที่เหมือนห้องสมุดจักรวาลเก็บบันทึกทุกอย่างไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ยังได้เจอสิ่งที่เรียกว่าสภาด้วย ซึ่งดูเหมือนเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตจากมิติต่างๆ บางทีก็ดูคล้ายๆ สิ่งมีชีวิตนอกโลกนะคะ
โห มีเรื่องมิติอื่นเข้ามาเกี่ยวด้วย
ค่ะ แต่ส่วนที่เอ่ออาจจะกระทบใจมากที่สุดน่าจะเป็นภาพอนาคตที่เธอเห็นค่ะ
ภาพอนาคตเป็นยังไงครับ
เธอเล่าว่าเห็นภาพความขัดแย้ง สงคราม ภัยพิบัติ ความอดอยาก ความโกรธแค้นมันเกิดขึ้นทั่วโลกเลยค่ะ
ฟังดูน่ากลัวจังครับ
ค่ะ มันสะท้อนประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของมนุษย์ แล้วก็เหมือนเป็นคำเตือนถึงสิ่งที่เราอาจจะกำลังเผชิญอยู่หรือกำลังมุ่งหน้าไปหานะคะ
เธอคงรู้สึกแย่มากแน่ ๆ เลยนะครับ ที่เห็นภาพแบบนั้น
ใช่ค่ะ เธอรู้สึกเจ็บปวดมากจนต้องขอให้ภาพนั้นหยุดไป แต่แก่นสำคัญที่เธอได้กลับมาคือ ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าทำไมมนุษย์ถึงทำร้ายกันเอง
แล้วเธอเข้าใจว่ายังไงครับ
คือเธอเข้าใจว่าเราจำเป็นต้องก้าวข้ามความเชื่อผิดๆที่มันแบ่งแยกเราออกจากกันค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา หรือความแตกต่างอะไรก็ตาม แล้วต้องตระหนักให้ได้ว่าจริง ๆ แล้วเราทุกคนเชื่อมโยงถึงกันหมด
เราทุกคนเชื่อมโยงถึงกัน อืม เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ แล้วถึงแม้จะรู้ว่าการกลับเข้าร่างเดิมเนี่ยชีวิตมันจะยากลำบากนะ จะต้องเจ็บปวดทางร่างกายด้วย
ครับ
เธอก็ยังตัดสินใจที่จะกลับมาค่ะ เพราะเหมือนมีภารกิจบางอย่างตาม soul contract ที่เธอตั้งใจจะทำให้เสร็จ
สุดท้ายก็เลือกกลับมาทำภารกิจให้สำเร็จ
ค่ะ
เรื่องราว NDE ของเธอนี้ให้มุมมองที่น่าสนใจหลายอย่างจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องชีวิตหลังความตาย การเชื่อมโยงที่เรามองไม่เห็น หรือแม้แต่พลังของคำพูดคำพูดของเรา
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าเอาไปคิดต่อมากๆเลยก็คือ ถ้าแนวคิดที่ว่าเราทุกคนเชื่อมโยงกันในระดับพลังงานเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงอย่างที่เธอประสบมาจริง ๆ นะคะ
ครับ
หรือการกระทำของเราต่อคนอื่น แม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม มันจะส่งผลต่อภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นได้ยังไงบ้าง
อืม นั่นสินะครับ มันอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกของเราได้มากกว่าที่เราคิดก็ได้
ค่ะ ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราลองเก็บไปคิดไปพิจารณากันดูนะคะ